ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอพวกเราอีกแล้วนะคะ
โฟมด Club FM ค่ะ กลับมากับอาทิตย์นี้นะคะกับชื่อตอนข่าวลือ
ข่าวลือ
ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าตอนนี้มีข่าวลือนะคะว่าโฟกับทำไทยเป็นแฟนกัน มันก็แค่ข่าวลือนะคะ ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
โอ้ ไม่เกี่ยว
ฮะ ฮะ
ไม่
อ้าวก็ลิงก์เข้ากับโจทย์ไม่ได้เหรอ
เขาอย่าลืมไปเชียร์น้องนะคะ Dancing with the Star ค่ะ
ฉันดูอยู่จ้ะ
เราก็ได้จดหมายมาแล้วแต่ว่าเราจะไม่อ่านแค่จดหมายอย่างเดียวค่ะ เพราะวันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วย
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นเจ้าของเพลงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นขอคนเดียวเท่านั้น คนที่พูดรู้เรื่องที่สุดในวงนะคะ ขอเชิญ jiho ค่ะ โอเค ก็สวัสดีค่ะ jiho สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ
jiho นะคะ ก็จะมาช่วยตอบคำถามตอบปัญหาเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่น้องๆได้ส่งจดหมายเข้ามากันเยอะแยะขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
โจทย์ก็คือข่าวลือนะคะ เรื่องแรกเลยให้ jiho อ่านค่ะ
ผมมีข่าวลือที่กั้งคาอยู่ครับ
กังขา
กังขา
เรื่องที่กังขา
กัง
กังขากังขาเราสงสัย
กังขาอยู่ครับผมทำงานอยู่ย่านอโศกและแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า อ่าฮะ
ที่ขึ้นลิฟต์เดียวกันมาหาลัยครั้งแล้วมาหลายครั้งแล้วครับ เธอสวยขาวน่ารักผิวดีแต่งตัวเรียบร้อยผมแอบชอบเธอมากครับแต่ได้ข่าวว่ากลางคืนเธอจะกลายร่างเป็นอีกคนว่ากันว่าเธอผู้หญิงยืนฉี่ครับ อันนี้คืออะไรผมสงสัยมากผมควรเชื่อข่าวลือหรือควร พิสูจน์ด้วยตัวเองครับ
เออเป็นเรื่องธรรมดา jiho
สรุปแล้ว
นี่คือเรื่องธรรมดา
เรื่องธรรมดา
อ๋อครับเรื่องธรรมดามากเลยครับ
ถ้าเกิดเป็น jiho ควรจะพิสูจน์หรือพิสูจน์ด้วยตัวเองหรือว่าเชื่อคนที่แบบเขาบอกมา
เออ
ถ้าเป็นเราพิสูจน์ตัวเองต้องไปเห็นก่อนถึงจะเชื่อ
และอะเห็นแล้วถ้าเกิดสมมติเราไม่เชื่อจะพิสูจน์ไงต่ออีก
ก็ไม่
ไปเปิดกระโปรงดู
โอเคครับ
จบเรื่องนี้เถอะค่ะเหนื่อยมาก
มันดูจะใกล้กระโปรงเกินไปนิดนึงอะ
โอเค เรื่องนี้จบไปแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นเราเราก็จะพิสูจน์นะคะ เพราะจริงๆแล้วเป็นคนไม่เชื่อข่าวลือค่ะ
อื
ต่อไปค่ะ
ม
สวัสดีค่ะพี่โฟพี่มด หนูชื่อมะนาวค่ะ หนูเคยคบกับผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อเจ เจเป็นคนที่ไม่หล่อแต่ว่าไม่ขี้เหร่เขาเป็นคนที่อารมณ์ดีมากๆเลย เขามาจีบหนู
อ่ะ
หนูก็ตกลงเป็นแฟนกับเขา
ไม่ตกใจฉันก็ง่ายอย่างนั้น
ขอจีบได้ป่ะครับ
โอ๊ยเอาอะไรกันน้องจ๋า
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ปิดรายการแค่นี้เลยนะคะ แต่แฟนเก่าของเขาเนี่ยไม่ยอมเลิกกับเขา แฟนเขาก็เลยตามมาราวีหนู
อ่า
เดินสวนกันทีไรก็เป็นประชดประชันหนูแล้วก็มองด้วยหางตาจนสะดุด
อ่า อืม
จนจะหลุดออกมา
อื มโฟค่ะ
แล้วแฟนเก่าเขาก็ให้เพื่อนเขาเนี่ยมาถามหนูว่าคบกับเจอยู่เหรอ
อ่า
หนูก็บอกว่าใช่ทำไมล่ะเพื่อนของแฟนเจก็บอกหนูว่าเจกับแฟนเก่าเขายังไม่เลิกกันนะแต่พอหนูไปถามเจเจก็บอกว่าเลิกไปแล้ว
อ่า
จนมีอยู่วันหนึ่งมีข่าวลือออกมาถึงหูหนูกับ
อ่า อืม
ถึงหูหนูว่า
อืม
เจกับแฟนเก่าเนี่ยเขากลับไปคืนดีกันแล้ว
อ่า อ่า
หนูไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะว่ามันก็เป็นแค่ข่าวลือ
อ่า
แต่ตอนนี้หนูก็เลิกคบกับเขาไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันมาหลายปีแล้วค่ะ
อ่า อ่าฮะ
ปอลออยากให้พี่กวินมาค่ะเฮ้ยน้องคะ
เฮ้ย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 
น้องคะส่วนตัวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ค่ะกวินเป็นของพี่ค่ะ
อย่าเลยพี่ ไม่ใช่กวินอ่านผิดเควิน
อ้าว โอ้
อ๋อเควิน
เอาเป็นว่าถ้าเกิดณตอนนั้นเป็นเราเจอแบบนี้เราจะทำไง
อ่า ก็ไม่ทำยังไงก็หน้าด้านต่อไป
มดก็คือไม่ยอม
ผู้ชายโลกนี้เยอะมาก
มดก็คือไม่ยอมเลิกส่วน jiho จะทำไงถ้าเกิดสมมติ jiho คบกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วอยู่ดีผู้ชายมาบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นแฟนกันยังไม่เลิกนะ jiho จะทำไง
อ่ะ
ก็เลิกคุยกับผู้หญิงแล้วก็เดินก้าวต่อไปเรื่อยๆไปหาผู้หญิงคนใหม่
เฮ้ยง่ายไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันไม่สนุกเลยอย่างเงี้ยโฟแล้วเธอจะทำยังไง
ง่ายไปอ่ะ เป็นฉันจะยืนร้องไห้
เธอนางเอกมากอ่ะเธอหยอดตามมาก่อนนะใช่ไหม
คิดสิว่าเป็นฉันจะทำอะไรมด
อืม
เรื่องต่อไป
อ่ะ เป็นเรื่องสุดท้ายของตอน
ให้มดอ่านอะไรสั้นๆแล้วกันนะคะเพราะพี่ไม่อยากให้มดอ่านอะไรยาวๆเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โฟพี่มดเรื่องราวข่าวลือของตัวหนูเองเนี่ยอาจจะดูแปลกๆนะคะแต่สำหรับหนูแล้วเนี่ยมันเป็นความหลังที่ลืมไม่ลงคือตอนม.ปลายอะค่ะหนูแอบชอบเพื่อนคนนึงเรามาจากโรงเรียนเดียวกันตั้งแต่ประถมเอาง่ายคือรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละ
อ่าฮะ
เราสนิทด้วยกันมากเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้พอตัวจนวันนึงเนี่ยเพื่อนในห้องเนี่ยไปปล่อยข่าวลือเขาเป็นเกย์
อ๋อ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะจ๊ะ
ยังไง
ไอตัวปล่อยข่าวลือเนี่ยทำให้เขากับแฟนเขาเนี่ยเลิกกันนะจ๊ะ มันแซ่บตรงนี้นั่นแหละจนกระทั่งวันวาเลนไทน์ปีต่อมาโอ๊ะ เขาเอาช่อดอกกุหลาบมาให้หนู
คนที่โดนหาว่าเป็นเกย์นะ
อ่า
อืม
ถ้าเป็นเธอเธอจะทำไง
อ๋อ ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมดิ
แล้ววันนั้นอ่ะเขาก็มาขอเป็นแฟน ตอนนั้นหนูก็ทำอะไรไม่ถูกเลยแต่ก็ตอบตกลง นี่นางทำอะไรไม่ถูกนะความรักของเราเนี่ยก็ไปด้วยกันได้ดีไม่ค่อยมีเรื่องผิดใจกันเท่าไหร่เราสนิทกันมานานแล้วจนวันครบรอบ3 ปีโอ้โห
อืม ไม่น่าคบกันมา 3 ปี
3 ปีเลยเหรอก็ไปฉลองแบบครบรอบ3 ปีแบบธรรมดาอะไรเงี้ยแต่วันนั้นน่ะเขากลับไปเจอเพื่อนสมัยม.ต้นที่ไม่ได้เจอกันมานาน
ค่ะ
เขาก็เลยเหมือนแบบมีการแลกเบอร์กันเกิดขึ้นแต่ประมาณ 2-3 วันให้หลัง
เร็วๆค่ะลุ้น
นางก็ตีตัวออกห่าง
ผู้ชายเหรออื
ผู้ชาย นางก็ตีตัวออกห่างจนเพื่อนหนูมาบอกว่าเขากำลังคบกับเพื่อนเก่าคนนั้น และเขายังไปขายขนมจีบคนอื่นตลอดเวลาที่คบกับเราอีก
คือไปจีบผู้หญิงหรือจีบผู้ชายอะ
เขา
ข่าวเนี้ย
ไม่ได้ระบุไงมาเลยทำให้หนูเดินไปถามเขาตรงๆแต่ว่าเขาก็เดินหนีพร้อมกับฝากให้เพื่อนเนี่ยเอาจดหมายที่เขาเขียนมาบอกว่าขอโทษนะ
ค่ะ อืม
เธอไม่ดีพอเราเลิกกันเถอะ
ไม่ใช่อ่ะ
มันไม่ใช่อ่ะโพทำไมอ่ะ
จบแล้วเหรอ
ยัง
คือมันไม่ใช่ที่แกทำเหมือนจบนี่แหละแต่ไม่ใช่เลย
<laughs>
แล้วไงต่อ
ไม่คาดฝันจริงๆว่าจะมีประโยคแบบนี้ออกมาจากเขาได้
อืม
ทุกวันนี้เขาพยายามติดต่อหนูอยู่แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันอีก
ผมกำลังจะถามเลยไม่เข้าใจอะไรเลยอะ เขาคบเกย์เหรอ ไม่เข้าใจจริงๆเขาคบเกย์
เขาไม่ได้คบเกย์เขามีแฟนเป็นผู้ชายแต่ว่าดันมี
เขาไม่ได้คบเกย์แต่ว่า แต่คือโดนมีคนแบบปล่อยเขาหรือว่าผู้ชายคนนี้เป็นเกย์นางไม่ต้องการบทสรุปนางแค่บอกว่าตอนนี้คือเขาก็ลืมไปแต่ว่าก็ยังเป็นความทรงจำอยู่อะไรอย่างนี้
สมมติเป็น jiho บ้างผู้หญิงที่เป็นแฟนที่คบอยู่แต่ว่ามีเพื่อนบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นทอมคบไปได้ยังไง jiho จะทำไง
ถ้าผู้หญิงเป็นทอมก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยแต่ถ้าผู้ชายเป็นเกย์คบมันน่าเกลียดปะ
แต่ถ้าเกิดเธอคบกับทอมก็โอเคเหรอ
แต่มันก็ไม่มันไม่โอเคแต่ว่าถ้ารักไปแล้ว เออเลิกดีกว่า
เลิก
เลิกดีกว่า
เลิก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 อ่ะ
อ๋อ
เลิก
เลิก
อันนี้
เลิก
แค่มีคนมาบอกนะว่าเอ้ยเนี่ยแฟน
มันต้องเลิกเลยเหรอ
jiho เป็นทอมนะก็ต้องเลิกเลยเหรอ
ไปถามเขาว่าเป็นทอมหรือเปล่า
อ่ะ
เออ
อ่ะ
ถ้าเขาบอกว่าใช่ ก็เคลียร์กันเอาคบเราทำไม
เคลียร์กันเอา
เคลียร์กัน
คบทำไมหลอกเราทำไม
เอา
ถ้าเกิดสมมุติว่าแบบเธอคบกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่แล้วแบบมีคนบอกว่าเออเนี่ยมันต้องเป็นแบบ เฮ้ย
เออใช่เป็นเกย์เราชอบเกย์มีอะไรป้าเรามายุ่งอะไรด้วยอะ
เกย์แน่ๆเลย
อุ้ย
โอ้
แรง
ทำไมอะเหมือนเป็นประสบการณ์จริง
ฉันก็โดนอย่างนี้ตลอดเฮ้ยเป็นเกย์หรือเปล่าเป็นแล้วจะทำไมจะทำไมใครคบใครคบ
เออจะทำไมเออ ใครคบ
ใครคบ จบปะคะ
จบค่ะมาเจอกันอีกว่าเราจะมีเรื่องราวอะไรอีกและจะดูว่า jiho จะพูดรู้เรื่องอีกไหม
ไม่น่าจะรู้เรื่องนะคะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบาย
แค่ข่าวลือที่ ได้ยินมันก็ช้ำจนทน